ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับ <coughs> คลิปนี้จะมาปั้นดอกพุดตานครับผม สไตล์ของผมเองครับ มาชมกันเลยครับ ชอบไม่ชอบ กด คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับ ถือว่า พูดคุยให้กำลังใจกันครับ เนี่ยครับ มาชมกันเลย ตอนแรกนะครับจะปั้นชั้นหนึ่งก่อนเนี่ยครับ ชั้นหนึ่ง ทับขึ้นมาเป็นชั้นสองก็ปั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาใส่ข้างในครับ เนี่ยครับ ปั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ชมกันเลยครับ คือปั้นกลมๆแล้วก็ยัดเข้ามาแล้วก็ เจียง ปาดครึ่งนะครับเนี่ย หารสี่เลยครับ หารสี่เลยแบ่งครึ่งครึ่งแล้วก็ มา ขีด ขีดขีดหน่อยครับ ขีดเส้น เนี่ยครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับ หรือ อยากให้ทำคลิปอะไรให้คอมเมนต์มาด้านล่างได้ครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะทำให้ ตอนนี้ช่างนุกนะครับจากเพชรบุรี บอกให้ทำเส้นให้ยังไม่ได้ทำเลย <laughs> รอก่อนนะครับ ไม่ค่อยว่าง <laughs> ว่างก็จะรีบทำให้ นะครับ วิธีปั้นดอกพุดตาน สไตล์ของผมเสือลายไทยครับ ติชมได้นะครับ เพื่อเป็น แนวทาง มือใหม่ก็ ดู กรณีศึกษาเป็นวิทยาทานได้ครับ ดูไว้เป็นแนวทาง ประยุกต์ใช้ได้ งานของผมไม่ยากครับ ดูแล้วเข้าใจง่ายสุดแล้ว ไม่ยากไม่ยาก หลายคนก็บอกว่าผมทำตามได้ครับ วันนี้ก็ยินดีด้วยครับ เพราะผมก็เข้าใจ ผมก็ไม่ได้เรียนมานะครับ เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ ผมก็มาฝึกเอาหน้างานโดยตรงแบบนี้เลยครับ ไม่ได้จบ อะไรมาเนี่ยครับ เป็นไงบ้างครับ อยู่ที่ใจครับ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ใจรักหรือเปล่า ถ้าใจรักก็ทำได้ครับ อยู่ที่ใจอย่างเดียว พรสวรรค์มันมาพร้อมกับพรแสวงครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ดอกพุดตาน เป็นไงบ้างครับ เนี่ยครับ ยังปั้นไม่เสร็จกำลังปั้นอยู่ หน้าบันหอระฆังวัดไทรใหญ่ครับ ครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไป ครับผม สวัสดีครับ